สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนายเบนในช่องนาย Bentalk นะครับ อยากซื้อสินค้าเป็นนะครับ ต้องช่องนาย Bentalk นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอาสารพัดเกี่ยวกับ กุญแจนะครับ หลายๆท่านคงเจอปัญหาว่าไปซื้อกุญแจแล้ว คุยกับคนขายไม่ถูก หรือว่าบางครั้งคนขายแนะนำแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่า มันจริงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาทริคความรู้เล็กๆน้อยๆมาแชร์นะครับ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนนะครับ ได้ดูนะครับว่า กุญแจมันมีกี่แบบ แต่ละแบบมันมันเหมาะกับงานอะไรนะครับ มันมีงานของมัน นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยครับผมครับ มาครับผมเริ่มกันเลย นะครับ วันนี้เราก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของกุญแจนะครับ กุญแจก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ แบบที่เรา จะเจอกันทั่วไปนะครับ จะมีอยู่สองประเภทนะครับ กุญแจที่เราใช้กันตามบ้านทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือกุญแจที่มีขายทั่วไปจะมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือนะครับ แบบรุ่นโบราณหน่อยนะครับ รุ่นโบราณหน่อยจะเขาเรียกว่าแบบสปริงนะครับ เหตุผลที่เขาเรียกว่าเป็นกุญแจสปริง เพราะว่าตอนเราเปิดเนี่ย นะครับผมพอตอนเราเราเปิดเนี่ยสปริงตัวนี้มันจะเด้งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่านี่ลองตัวใหม่ให้ดูเลยนะครับ กุญแจสปริงสังเกตนะครับ พอผมหมุนลูกกุญแจนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งออกมาเลยนะครับ อลองให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ พอหมุนปุ๊บมันจะเด้งเลยนะครับผมเด้งออกมานี่เขาเรียกว่ากุญแจสปริง จุดสังเกตอีกง่ายๆก็คือตัวดอกนะครับสองฝั่งเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ฝั่งหนึ่งจะมีหยักนะฮะมีหยักให้ว่า กุญแจนี้แต่ละดอกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนลูกจะซ้ำกันหนึ่งลูกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเรียบอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลื่นนะครับผมนี่เขาเรียกว่าเป็นกุญแจสปริงนะครับ กุญแจแบบที่สองก็จะเป็นนี่ครับ กุญแจแบบลูกปืนกุญแจแบบลูกปืนดูนะครับ หมุนลูกกุญแจแต่ ตัวห่วงเนี่ยมันจะไม่เด้งขึ้นเหมือนเมื่อกี้ นะครับ เราต้องใช้มือดึงขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ นี่เขาเรียกว่ากุญแจแบบลูกปืนนะครับ นะครับ พอตอนเราปิดปิดลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ลูกปืนมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกปืนพอลูกปืนเข้าไปอยู่ตรงนี้ นะครับ มันก็จะดึงไม่ออกนะครับผม นั่นเพราะฉะนั้นกุญแจก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือกุญแจแบบสปริง นะครับ กุญแจแบบสปริงเปิดปุ๊บ เด้งปั๊บนะครับ หรือ กุญแจแบบลูกปืน แบบสปริงกับแบบลูกปืนนะครับเราต้องเลือกว่าเราอยากใช้แบบไหน แบบสปริงเป็นรุ่นโบราณนะครับเปิดปุ๊บแล้วมันมันปิดเลยแต่ข้อดีของแบบสปริงก็คือสมมุติว่าเราอยู่กันหลายคนนะครับ อ่าคนแรกออกไปแล้วนะครับ คนแรกก็ถือลูกออกไปเลยบอกคนที่สองบอกว่า ถ้าออกบ้านแล้วให้ล็อกประตูด้วย คนที่สองเดินออกมา ออกบ้านแล้วก็ล็อกประตูได้เลย แต่ ข้อจำกัดของกุญแจลูกปืนก็คือสมมุติว่า คนแรกจะออกจากบ้านคนแรกจะต้องล็อกเพื่อ ดึงลูกออกได้นะครับ แล้วถ้าบอกให้คนที่สอง ล็อกประตูบ้าน นั่นหมายความว่าคนที่สองก็ต้องมีลูกกุญแจถ้าคนที่สองไม่มีลูกกุญแจเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอากุญแจตัวนี้ไปล็อกที่บ้านได้เพราะฉะนั้นคนที่สองก็ต้องมีลูกกุญแจด้วย นะครับนี่ข้อจำกัดของมันนะครับมีมีแล้วนะครับตัวนี้ก็คือใช้หลายคนให้คน คนที่หลังปิดได้ไม่ต้องใช้ลูกในการปิด แต่ข้อดีของมันก็จะกลายเป็นข้อเสียในกรณีคนที่ชอบลืมลูกกุญแจไว้ในห้อง ออกมานอกห้องในความเคยชินปุ๊บล็อกกดเลยแก๊บ นึกได้ที่เอากุญแจในห้องซวยเลยแต่อย่างเงี้ย จะป้องกันการลืมลูกกุญแจ นะครับเพราะเราต้องใช้ลูกในการเปิดปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลืมลูกกุญแจยกเว้นทำลูกกุญแจหาย อ่านะครับผม ข้อดีข้อเสียก็จะต่างกันนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนจะบอกว่าเห็นในคลิปฝรั่งตรงนี้มันตอกออกได้ ได้ง่ายอันนี้ตอกออกยากอะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าทุกท่านไม่ต้องกังวลกับเรื่อง การโจรกรรมนะครับ เราซื้อกุญแจครับตัดเรื่องการโจรกรรมออกไป ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าถึงเวลาที่โจรมันมาโจรกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ สังเกตไหมครับ เคยได้ยินข่าวไหมครับว่าโจรมางัดบ้านแล้วเนี่ยไม่สามารถจะสะเดาะกุญแจได้แล้วก็เลิกล้มความตั้งใจกลับไปเนี่ยเคยเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับ มีแต่งัดเข้าไปครับแม่กุญแจอยู่เหมือนเดิมงัดตรงสายยูงัดอะไรไป งัดหน้าต่างงัดเพดานงัดหลังคา นะครับ พวกนี้เขาจะ ยิ่งเราล็อกกุญแจเยอะตัวเท่าไหร่นะครับมันจะเข้าทางหลังคานะครับเพราะว่ามันรู้ว่าเรามีของมีค่านะครับมัน มันถึงจะ เราถึงล็อกประตูเยอะขนาดนั้นนะครับพอล็อกประตูเยอะเนี่ยมันยิ่งเป็นที่น่าสนใจนะครับเราซื้อกุญแจเราคิดว่าหนึ่งเราใช้สะดวก นะครับเอาการใช้งานของเราก่อนเบื้องต้น นะครับ นอกจากเป็นแบบสปริงแล้วก็แบบลูกปืนแล้ว ก็ยังมีนะฮะกุญแจแบบนี้อีกนะครับ วัสดุที่ทำ นะครับวัสดุที่ทำก็คือวัสดุเป็นทองเหลือง เหมาะสำหรับกุญแจประตูบ้านตากแดดตากฝน อันนี้ไส้ตรงข้างในเป็นทองเหลือง ก้านเป็นเหล็กกล้าแต่ตัวเป็นเหล็กนี่ก็เหมาะสำหรับใช้ในในในที่ร่ม นะครับหรือว่าปิดกล่องอะไรในห้องเก็บของอะไรที่มันอยู่ในที่ร่มก็จะเหมาะ ซึ่งเป็นแบบตัวตัวเป็นเหล็กข้างในเป็นทองเหลืองตัวนี้ราคาจะถูก ถูกกว่าตัวที่เป็นทองเหลืองล้วนครึ่งหนึ่ง นะครับถ้าเราจะซื้อกุญแจไปล็อกที่สวนเนี่ยล็อกที่ประตูหน้าบ้านเนี่ยเราต้องใช้ที่เป็นทองเหลืองนะครับเพราะว่ามันเจอน้ำฝนแล้วมันจะไม่เป็นสนิม แต่ถ้าเป็นเหล็กอย่างเงี้ยมันจะเป็นสนิมง่ายนะครับเราก็จะใช้ในที่ร่ม นะครับประเภทของกุญแจก็จะมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีกุญแจพิเศษนะครับ กุญแจพิเศษยังไงครับเราจะไปเห็นอย่างนี้ครับผม นี่ก็เป็นกุญแจสปริงนะครับเราดูจากลูกมันได้นะครับลูกมันมีคลื่นอยู่ฝั่งเดียวนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดูถ้าเป็นกุญแจ อันนี้สองด้านมันจะเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นลูกของกุญแจลูกปืนเนี่ยสองด้านจะเหมือนกันใส่ด้านไหนก็ได้ แล้วก็จะมีเหมาะสำหรับนะครับเป็นอย่างนี้ตัวอย่างตัวนี้เป็นสี่ตัวชุด นะครับสี่ตัวชุดก็คือลูกหนึ่งดอกไขได้สี่แม่ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับบ้านที่มีหลายประตูนะครับเราปิดหลายๆหน้าต่างเนี่ยเราไม่อยากพกลูกเยอะ เราก็ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบสปริงเป็นตัวเป็นเป็นสี่ตัวชุด มีหมดนะครับสองตัวชุดสามตัวชุดนะครับสี่ตัวชุดจนถึงที่ผมขายมาเนี่ยเยอะสุดก็คือ หนึ่งร้อยตัวชุดนะครับ สำหรับล็อกอ่าล็อกเกอร์นะครับ มีขายนะครับอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็เป็นสองตัวชุดเป็นระบบลูกปืนหนึ่งลูกไขได้สองแม่ นะครับขายยังไงเดี๋ยวดูนะครับนี่ อันนี้ผมใช้นี่อยู่นะครับผมนี่นะฮะ หนึ่งลูกไขได้สองแม่นะครับผมสามารถไขนี้ได้เห็นไหมฮะ อ่า แล้วผมก็สามารถไขอีกลูกหนึ่งได้เห็นไหมครับ อ่าไม่ได้เล่นกลนะครับลูกเดียวแต่ตัวเนี้ยมันเป็นกุญแจแบบสองตัวชุดก็คือ จะจะมาด้วยกันหนึ่งลูกตัวนี้ไขได้แต่ไขได้สองแม่เหมาะสำหรับบ้านเราที่มีประตูสองด้านนะครับเราล็อกหน้าบ้านเสร็จแล้วก็มาล็อกในบ้านเราก็ไม่ต้องไปหาว่ามันคือลูกไหนเรามีลูกเดียวอันนี้ก็จะเหมาะ นะครับ แล้วก็กุญแจตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำสำหรับ เพื่อนๆนะครับก็คือกุญแจสำหรับ นักท่องเที่ยว นะครับกุญแจนักสำหรับนักท่องเที่ยวก็จะมีโลโก้ตัวนี้อยู่นะครับผมเนี่ยฮะ โลโก้เป็นรูปสีแดงๆอย่างนี้อยู่นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายเจาะให้ดูนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกว่า ผมอาจจะพูด พูดเสียงไม่ชัดนะครับก็คือเป็นเขาเขียนว่า Travel Security Approved นะครับก็คือเป็นกุญแจที่คุณสามารถเอาล็อกกระเป๋าเดินทางได้ นะครับในเหตุกรณีที่เจ้าหน้าที่ของทาง รัฐบาลนะครับตำรวจสงสัยว่าในกระเป๋าเนี่ยจะมีสิ่งของ ที่เป็นอันตรายนะครับเขามีลูกกุญแจที่สามารถจะเปิดกุญแจตัวนี้ได้ นะครับเขาจะเปิดกุญแจตัวนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้กุญแจแบบนี้ เราใช้กุญแจแบบทั่วไปนะครับแบบทั่วไปเป็นล็อกกระเป๋าถ้าเขาสงสัยขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะตัดกุญแจเราทิ้ง นะครับแต่ถ้าใครชอบเดินทางบ่อยๆจะคุ้นนะครับเราซื้อเราต้องดูสัญลักษณ์ตัวนี้ให้ได้นะนะถ้ามีไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามนะครับยี่ห้อเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเราดูจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้เราสามารถจะ นำพาขึ้นเครื่องได้หรือว่าเอาผ่านพวก ที่เขาตรวจสอบนะครับที่สนามบินที่อะไรเงี้ยเนี่ยนี่เป็นกุญแจอีกแบบหนึ่งที่ บางคนอาจจะได้ใช้นะครับถ้าเราไปซื้อกุญแจธรรมดาเราก็มีปัญหาแบบเราออกจากประเทศไทยเสร็จปุ๊บเราโดนตัด พอเราไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็ไม่มีอะไรล็อกกระเป๋าเราเราก็ต้องไปซื้อใหม่อีกแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่โดนไม่โดนตัดนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงเขาก็ไม่ได้ขโมยของเราอยู่แล้วเพราะว่าอย่างสมัยนี้ตอนเขาค้นอะไรเงี้ยเขาก็ถ่ายวิดีโอไว้อยู่แล้วนะฮะเราอันนี้เราเรา เราไม่ต้องกังวลมากว่าจะมีคนเปิดเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนที่มีลูกกุญแจสำรองของชุดนี้ก็คือ จะเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ คนทั่วไปจะไม่มีสิทธิ์ถือถือดอกกุญแจดอกดอกพิเศษที่จะไขตัวนี้ได้ นะครับจะไม่มีนะครับผม นะสำหรับกุญแจ part part แรกครึ่งหนึ่งนะครับก็จะจบแค่นี้ทุกคนก็จะเลือกได้นะครับว่าถ้าเอาตากฝนก็คือเน้นกุญแจที่เป็นทองเหลืองนะครับ แต่ถ้าเอาใช้ในร่มก็เน้นกุญแจที่เป็นกุญแจเหล็กนะครับ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนกุญแจแบบอื่นพวกลูกบิดอะไรนี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปถัดมาอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ จบแค่นี้เรื่องกุญแจนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ